เอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ฮะช่วงนี้นะครับหลายคนก็อาจจะยังคงอยากติดตามสถานการณ์ประเมินสถานการณ์กันในเมียนมากันก่อนต่อนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่นั่นเองเนี่ยก็ยังคงมีการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรฐิตินันท์นะครับพงศ์สุทธิรักษ์นะครับจากรัฐศาสตร์จุฬานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคุณพัฒน์ครับคุณเอกพัฒน์ครับ
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะมีการประชุมอาเซียนเร็วๆนี้อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับว่าวาระที่หลายคนจับตาก็คือเรื่องในเมียนมาแล้วก็ มินอองไลน์ผู้นำคณะรัฐประหารเนี่ยก็จะเข้าไปประชุมด้วยนะครับ เวทีนี้จะดุเดือดขึ้นไหมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมียนมาณเวลานี้
เดิมพันมันสูงครับคุณคุณพัฒน์คุณเอกพัฒน์คือว่า เราจะเห็นนะครับว่าเวลาผ่านไปเกือบสามเดือนนะครับเกือบสามเดือนที่อาเซียนเนี่ยเรียกประชุมผู้นำ ของประเทศต่างๆของสมาชิกต่างๆใช่ไหมครับสามเดือนนี้นับว่านานมากนะครับ
ครับ
ครับ
กุมภามีนาเกือบจะสิ้นเดือนเมษาแล้ว
อืม
และในช่วงที่ผ่านมาก็มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายไปเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับเจ็ดร้อยสามสิบเก้าคนณเวลานี้
อืม
ครับ
มีการสู้รบกันเกือบๆจะเป็น สงครามสงครามกลางกลางเมืองก็ว่าได้นะครับ
อืม
และในช่วงที่ผ่านมานั้นอาเซียนก็โดนกดดันมาตลอดนะครับว่าต้องต้องหาคำตอบต้องหาวิถีทางที่จะ พยายามก่อให้เกิดการการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องหยุดความรุนแรงเพราะว่า ความรุนแรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีความโหดร้ายทารุณนะครับคุณกุลพัฒน์คุณเอกพัฒน์
ครับ
คือทหารเนี่ยยิงประชาชนนะครับแล้วก็มีการทารุณกรรมด้วยอะไรด้วยนะครับจับกันไปกลางดึกมีการใช้อาวุธหนักด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็ลามไปถึงการต่อสู้ระหว่างกองทัพตัดมาดอกับ พวกชนกลุ่มน้อยที่ติดอาวุธทั้งหลายแถวแถวบ้านเราด้วยแถวชายแดนไทยด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ เดิมพันสูงครับรอบนี้จะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ก็ยากแต่ว่าการประชุม สุดยอดอาเซียนรอบพิเศษนะครับอันนี้รอบพิเศษแปลว่าปกติอาเซียนการประชุมสุดยอดผู้นำเนี่ยเขาก็มีกันอยู่แล้วนะครับปีละสองครั้ง
อืม ครับ
ครั้งตอนตอนประมาณกลางปีก็จะเป็นระหว่างผู้นำอาเซียนเองนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยตอนปลายปีเนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็นพวกประเทศอื่นๆที่เป็นคู่คู่คู่เจรจาด้วยนะครับประเทศมหาอำนาจทั้งหลายอะไรเงี้ยตอนนี้ การที่อาเซียนจัดประชุมแบบ นอกรอบแบบนี้เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
โอ้
อืม
ไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
ก็คือว่าปกติเมื่อเป็นไปตามคิวนะครับเป็นตามคิวไม่มีแบบนอกรอบมาจัดเรื่องพม่าตรงๆอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ มันค่อนข้างจะ เหมือนกับ เน้นๆเรื่องพม่าโดยเฉพาะเนี่ยนะครับเรื่องเมียนมาโดยเฉพาะทางเมียนมาเองเขาก็เขาก็ไม่ค่อยจะชอบนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นตัวปัญหาอะไรเงี้ยนะครับต้อง
ครับ
อืม
มีการประชุมสุดยอดเพราะเมียนมาเรื่องเมียนมาโดยเฉพาะหลังจากมีการยึดอำนาจสำหรับ พลเอกอาวุโสมินองไลเนี่ย ผมก็แปลกใจนะครับว่าก็จะมามาประชุมด้วย
อืม
คือคือการประชุมสุดยอดอาเซียนรอบนี้คุณคุณพัฒน์คุณเอกพัฒน์นอกจากเป็นเรื่องนอกรอบพิเศษแล้วนะครับรอบพิเศษแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คือท่าทีต่างๆของแต่ละประเทศต่างๆนั้น
ครับ
กว่าจะประชุมขึ้นมาได้นะครับใครจะไปใครจะไม่ไปคนไหนจะ อย่างเช่นประเทศเราประเทศไทยเนี่ยครับท่านนายกประยุทธ์ก็ พลเอกประยุทธ์ก็ตัดสินใจไม่ไปนะครับ
ครับ
อืม
พอไม่ไปอย่างนี้เนี่ยทางประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาจะไปหรือไม่ไปคือคนอื่นก็สองจิตสองใจบ้าง
ครับ
แต่แต่ตัวยืนเลยก็คือบรูไนเพราะบรูไนเป็น
อ๋อ
chair นะครับสุลต่านท่านก็เป็นตัวยืนเพราะว่าบรูไนปีนี้เป็นประธานใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอินโดนีเซียเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีอยู่แล้วปกติเนี่ยไทยจะเป็นตัวตั้งตัวตีนะฮะคุณกุลพัฒน์คุณเอกพัฒน์
อืม
ครับ
เวลามีเรื่องแบบนี้ในอดีตเนี่ย การเจรจาของพวกผู้ขัดแย้งของศรีลังกา แม้กระทั่งเกาหลีกัมพูชานะครับ
อืม
ในอดีตเนี่ยนะครับถ้าเกิดขาดไทยไปเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าไทยจะเป็นตัวยืนครับในการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อให้เกิด การสนทนา
ครับ
ความเข้าใจอะไรเงี้ยพร้อมกับอินโดนีเซียถ้าไทยและอินโดนีเซียไปด้วยกันเนี่ยปกติมันจะเป็นลักษณะนี้ครับแต่รอบนี้เนี่ยพอไทยไม่ผู้นำไทยไม่เข้าร่วมด้วยคนอื่นก็สองจิตสองใจแต่ผมก็
ครับ
แปลกใจนิดนึงว่ามินอองไลน์เนี่ยเขาไม่สองจิตสองใจนะตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเขาจะถอยๆคือตอนแรกเหมือนกับว่าเขามีข้อแม้ว่าต้องมีผู้นำทุกคนไปร่วมด้วยเขาถึงจะไป
ครับ
อืม
แต่พอไทยถอยเนี่ยถอดถอนตัวออกเนี่ยครับส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไปแทนเนี่ยเขาก็ยังจะยืนยันมาอยู่ซึ่งซึ่งมันมันบอกสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือว่าเขาต้องการความชอบธรรมตรงนี้มากนะครับ
อืม
ความชอบธรรมในการที่จะได้รับการต้อนรับไปคุยกับ
ครับ
เคียงบ่าเคียงไหล่คุยกับผู้นำประเทศอาเซียนอื่นๆใช่ไหมครับหนึ่งแต่สองเนี่ยนะครับปกติเวลายึดอำนาจอย่างเงี้ยคุณพลพัฒน์คุณเอกพัฒน์ ผู้นำคณะทหารที่ยึดอำนาจเนี่ยเขาจะต้องระวังตัวนะครับคือเขาจะต้อง
อ๋อใช่ใช่ใช่
มีฐานที่แน่นมากนะครับในการที่เขาจะไปต่างประเทศอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อืม
เพราะว่าแสดงว่าแสดงว่าฐานอำนาจเขาในกองทัพเนี่ย แน่นมาก ก็มีหลายๆคนนะครับนักวิเคราะห์รวมทั้งผมด้วยเนี่ยผมก็คิดว่าถ้ากดดันมากๆมากๆเนี่ยกองทัพอาจจะแตกเสียงกันอะไรนะครับอาจจะมีการ
อืม
ยึดอำนาจกันภายในมีรัฐประหาร ซ้อนอะไรเงี้ยนะครับแต่แต่การที่มินอองไลน์เนี่ยไปไปรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าแสดงว่าเขาเขาเชื่อมั่นเขามีความมั่นใจมากว่าฐานอำนาจเขาแน่นนะฮะ
อ๋อ
สองคือเขาจะ
ครับ
ครับ
ได้รับความชอบธรรมสำหรับอาเซียนเนี่ย ลำบากครับอยู่ในที่นั่งลำบากเพราะว่าการที่เชิญมินอองไลน์เนี่ยนะครับในในจังหวะนี้เนี่ยจังหวะนี้มันไม่เหมือนกับ
อืม
ที่ผ่านมานะฮะคุณกุลพัฒน์คุณพัฒน์เพราะว่าตอนนี้พม่าเมียนมาเนี่ยมีมีรัฐบาลสองรัฐบาลนะเป็นคู่ขนานกันก็ว่าได้นะครับ
ครับ อืม
มีรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับที่เรียกว่าเอ็น
อืม ครับ
ยู จี National Unity Government เนี่ยนะครับซึ่งประกอบด้วยสามแนวหลักๆครับสามแนวหลักๆก็คือมีมี กลุ่มพวกผู้ประท้วงพลเรือนประท้วงที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม กระบวนการอารยะขัดขืนเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็มี ซี อาร์ พี เอช นะครับเรียกว่า Committee Representing จีดองซูรุตทอเนี่ยครับคือคณะกรรมาธิการคณะกรรมการตัวแทนสภาก็คือว่าพวกที่สสพรรค เอ็น แอล ดี พรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยแห่งชาติเนี่ยครับที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่แล้วเนี่ยก็
ครับ
ก็เป็นกลุ่มนี้นะครับ
อืม
แล้วก็มีพวกชนกลุ่มน้อยติดอาวุธก็มีสามแนวเนี่ยนะครับแล้วก็มีกลุ่มอื่นๆเล็กๆน้อยๆอีกนะครับที่ร่วมกัน
อืม
มาอยู่ข้างหลังรัฐบาลแห่งชาติอันนี้นะรัฐบาล ที่เอกภาพแห่งชาติซึ่งซึ่งอันนี้นะครับมันทำให้เขามีรัฐบาลคู่ขนานนอกจากมีมีรัฐบาลทหารแล้วก็มีรัฐบาลตรงนี้ถ้าอาเซียนเนี่ยนะครับไปเชิญแต่แต่มินออนไลน์เนี่ยโดยที่ไม่สนใจใยดีกับรัฐบาลที่เพิ่งตั้งขึ้นมาของภาคพลเรือนเนี่ย
ครับ
ครับ
อาเซียนก็จะดูไม่ดีนะครับตอนนี้มินออนไลน์เนี่ยเขาได้กับได้อยู่แล้วถ้าเขาไปงี้
อ๋อ
เขาจะได้ความชอบธรรมนะครับจากจากภูมิภาคจากอาเซียนแล้วเขาก็คงมีความเชื่อมั่นว่าฐานอำนาจเขาแน่นพอคงไม่มีใครมาหักหลังเขาที่ที่บ้านครับในในในระหว่างที่ไม่อยู่นะฮะ
ครับ ครับ อาจารย์ฮะ
เพราะฉะนั้นครับ
ครับอาจารย์ถ้าถ้าบอกว่า เวทีอาเซียนในครั้งนี้เนี่ยถ้ามินอ่องหลายเขาตัดสินใจไปแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาได้ผลดีมากกว่าผลเสียเอ่อแสดงว่าเขาเขาอาจจะมองว่าเวทีอาเซียนครั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปกดดันอะไรเขาได้ถูกไหมฮะ
คือผมคิดว่าในในโครงสร้างอาเซียนนะครับ อาเซียนเป็นโครงสร้างที่แค่ว่าห้ามห้ามแทรกแซงซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ฉะนั้นเนี่ย จุดจุดยืนของของเมียนมาเนี่ยทำให้มินออนไลน์ได้เปรียบคือคือจุดจุดจุดยืนของเขาเนี่ยคือถ้าเขา พูดง่ายๆนะครับอาเซียนสมาชิกอาเซียนทุกประเทศเนี่ยมีมีวีโต้อยู่ในมือนะครับก็คือว่าคว่ำบาตรได้ทุกเรื่องนะถ้าไม่มาไม่เอาด้วยก็ก็ก็ไม่ต้องทำตามเพราะว่าอาเซียนนั้นไม่ได้มีลักษณะเป็นตัวบริบทกฎหมายมีการบังคับใช้กฎหมายคือเป็นลักษณะของของการแสวงหาฉันทานุมัติมติร่วมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทำตามเหมือนกับว่า
อ๋อ ครับ อืม
ทำตามมติรวมบนพื้นฐานของความเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นการสมัครใจอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษร
อืม
มินออนไลน์ไปรอบนี้ผมคิดว่าเขาคงได้เขาคงคิดแล้วแหละครับว่าเขาได้มากกว่าเสียนะครับเพราะว่าเขาได้ความชอบธรรมซึ่งอันนี้เขาเขาขาดมากเพราะว่าโลกข้างนอกนะครับอย่าลืมว่าประชาคมโลกเนี่ยสหประชาชาติสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรปต่างๆเขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับการยึดอำนาจแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมีอาเซียนนะครับเวทีเดียวที่เขาจะได้ได้รับความชอบธรรม จีนก็ในระดับหนึ่งรัสเซียก็เขาก็อาจจะได้เต็มๆจากรัสเซียเขาเขาต้องการตรงนี้มากครับ
ครับ อืมมันจะทำให้สถานการณ์ในเมียนมาดีขึ้นด้วยไหมฮะในการที่ไปร่วมประชุมกับอาเซียนในครั้งนี้อาจจะมีการปรับความเข้าใจการพูดคุยกันข้อเสนอแนะกันเพื่อให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงอาจารย์มองงั้นไหมฮะ
ผมว่าอาจจะเป็นตรงกันข้ามเลยครับคุณคุณพัฒน์พัฒน์เพราะว่า
โอ้ โหครับ
การที่มินออนไลน์ไปร่วมประชุมนะครับหนึ่งในอาเซียนล่อแหลมมากเพราะว่ามีความคาดหวังสูงนะครับว่าอาเซียนจะต้องออกคำตอบต้องหาคำตอบอะไรมาได้สักอย่างหนึ่ง
อืม
นะฮะว่าสถานการณ์จะต้องดีขึ้นเขาก็มีการพูดกันว่าอาเซียนอาจจะส่งคณะ
อ๋อ ครับ
กรรมการตัวผู้แทนเข้าไปว่าช่วยเรื่อง เรื่องเรื่องมนุษยธรรมเรื่องเรื่องของการให้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับสำหรับคนที่ที่ยากลำบากหรือคนที่ต้องแบบเป็นผู้อพยพ
อืม
หนีตายออกมาอะไรเงี้ยนะนอกจาก
ครับ
อืม
นั้นแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีตัวแทนอาเซียนเดี่ยวๆเลยนะครับอาจจะตั้งตัวแทนมาหรือว่าเป็นกลุ่มตัวแทนก็ได้เพื่อจะไปเจรจากับทั้งสองฝ่ายเพื่อจะให้เขามาคุยกันอะไรเงี้ยอาเซียนมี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 จุดอ่อนแล้วก็มีความล่อแหลมมีเดิมพันสูงมากนะครับ
อืม โอ้
แต่สำหรับมินออนไลน์นั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาเขาเนี่ยได้มากกว่าเสียนะครับก็คือว่าถ้าเข้ามาอย่างนี้แล้วเนี่ย เขาเขาก็ได้รับความชอบธรรมไปแล้วนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วอาเซียนก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันจะมันจะเสียมากกว่าได้สำหรับอาเซียนเพราะว่ากลุ่มที่ต่อต้านทหารอยู่ตอนนี้นะครับในเมียนมาเนี่ยซึ่งเขาเขาสู้รบกันแล้วครับเหมือนกับว่าเขาหยิบอาวุธมาสู้เลยนะครับพวกพลเรือนเนี่ยแล้วก็มีไปแบบเรียกว่าทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม
เขาก็ต้องมองว่าอาเซียนเนี่ยนะครับไปเข้าข้างมินอองไลน์ใช่ไหมครับเพราะว่ามินอองไลน์ได้ได้รับการยอมรับได้รับการได้ได้รับเชิญเข้าประชุมแต่ทำไมรัฐบาลพลเรือนที่เพิ่งตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้รับ
อ๋อ ครับ อืม
ความสนใจใยดีเลยนะครับทั้งที่มีความชอบธรรมมากกว่าฉะนั้น ถ้าถ้าไม่ไปสนใจตรงนั้นนะครับไม่ไม่สร้างดุลยภาพเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำเพราะว่าทางทางฝั่งกองทัพเขาก็ยิ่งจะฮึกเหิมใช่ไหมครับเพราะเขาถือว่าเขาได้ความชอบชอบธรรมนี่ใช่ไหมครับแต่ในขณะที่ฝั่งที่ผู้ประท้วงเนี่ย
อ๋อ ครับ
ฝั่งพลเรือนที่ประท้วงที่มาตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเนี่ยเขาก็ต้องยิ่งโกรธแค้นนะครับเพราะว่าเขาอะคิดว่าเขามีความชอบธรรมมากกว่าแต่เขาไม่ได้รับ
อืม
ความสนใจเลย
ครับครับอาจารย์ครับสุดท้ายในทางตรงกันข้ามกันมินออนไลน์เนี่ยอาจจะได้ดีมากกว่าเสียแต่ในทางกลับกันถ้าของไทยเองเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไม่ไปเนี่ยจะเป็นผลเสียหรือผลดีมากกว่าของไทยครับ
สำหรับอาเซียนนั้นการที่พลเอกประยุทธ์ไม่ไปนั้นผมคิดว่าเป็นเป็นจุดอ่อนเป็นข้อจำกัดของอาเซียนมากนะครับอาเซียนจะหาคำตอบในวิกฤตเมียนมานั้นถ้าปราศจากบทบาทผู้นำไทยบทบาทประเทศไทยนั้นจะยากมากครับ
โอ้ ครับ
เพราะว่าไทยเรามีพรมแดนที่ยาวสุดนะครับ
อืม
กว้างสุดจากที่ติดกับพม่า
อืม
เมียนมาแล้วเราก็มีผลประโยชน์แฝงกับเขาเยอะมากทั้งการนำเข้าก๊าซธรรมชาติพลังงานต่างๆ
ครับ
ทั้งทั้งแรงงานจากจากประเทศเมียนมาเองนะครับ
อืม
แล้วก็ความโกลาหล ความรุนแรงในเมียนมานั้นเนี่ยทำให้อาเซียนจะเสียความน่าเชื่อถือในสายตาประชาคมโลก
อืม
ซึ่งซึ่งสายตาประชาคมโลกเนี่ยทั้ง ยู เอ็น ทั้ง ยู เอส ทั้ง อี ยู อะไรเนี้ยเขาทำอะไรไปได้ไม่ได้มากกว่านี้นอกจากว่าจะคว่ำบาตรเป็นลักษณะเจาะจงไปนะครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็พยายาม
อ๋อ
เน้นว่าอาเซียนเนี่ยควรจะเป็นเป็นเวทีที่หาทางออกได้ดังนั้น แต่ถ้าอาเซียนจะทำหน้าที่นั้นไทยต้องเป็นจุดต้องมีแนวร่วมครับไทยต้องเป็นส่วนร่วมในตรงนั้นถ้าไทยไม่ไม่เป็นส่วนร่วมเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดสำหรับอาเซียนนะครับเพราะไทยเป็นประเทศที่สำคัญที่สุดในวิกฤตเมียนมารอบนี้ในในหมู่ประเทศอาเซียน
อ๋อ ครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับกองทัพนั้นเนี่ยก็ก็ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็แล้วก็ยาวนานด้วย
อืม
มีนองไลน์ถึงขนาดว่านับว่าตัวเองเป็นลูกบุญธรรมของท่านพลเอกเปรมนะครับ
ครับ
อืม
ท่านอดีต นายกอดีตผบตบ
อืม
อดีตประธานองคมนตรีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมีความสนิทสนมกับฝั่งกองทัพไทยมาก
ครับ อืม
ยึดอำนาจไม่นานไม่กี่วันนะครับคุณกุลพัฒน์คุณเอกพัฒน์ก็เขียนจดหมายนะครับมาหาท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ
อืม
ว่าขอความขอขอกำลังใจการสนับสนุนประชาธิปไตยเมียนมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
การที่ไม่ไปร่วมเนี่ยนะครับมันก็ทำให้อาเซียนเสียหลักนะฮะมีข้อจำกัดและในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าในในในเวลานี้ในในใน
อืม
จังหวะนี้เนี่ย มันจะไม่ไม่ไปร่วมเพราะอะไรครับเพราะว่า
อืม
ครับ
ผู้นำประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็ไปร่วมด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยไทยเป็นประเทศที่สำคัญสุดในในเวลานี้นะครับในหมู่ประเทศอาเซียนเนี่ยเรื่องเรื่องวิกฤตเมียนมาเนี่ยตอนนี้ถ้าผู้นำไม่ไปก็ก็ส่งรองนายกไปได้ครับแต่ว่ามันก็จะมันก็จะไม่ได้มีน้ำหนักเท่าเท่าเดิมนะ
อืม อ๋อ ครับ
อืม
ครับแล้วมันก็จะทำให้ให้เสียงของอาเซียนเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่ไม่ไม่ดังก้องหรือว่าไม่ไม่ไม่มีจุดแข็งไม่ไม่มีแนวร่วมที่ที่ที่จำเป็นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ก็น่าเสียดายครับพอไม่ไปอย่างนี้แล้วเนี่ยอาเซียนก็จะจะเสียเครดิตเสียความน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็จะทำอะไรเกี่ยวกับเมียนมาวิกฤตในเมียนมาเนี่ยยากขึ้นครับ
อืม
ครับครับโอเคครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับกับมุมมองครับ
ขอบคุณครับคุณกุลพัฒน์ครับคุณเอกพัฒน์ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็น่าสนใจนะ
นี่ฮะ
การที่พลเอกประยุทธ์ไม่ไปแต่มินออนไลน์ไป
เออ อืม
ก็จะอาจจะทำให้อาเซียนเราเสียหลักอย่างที่อาจารย์บอกเสียเครดิต
คือกลายเป็นว่าเวทีนี้เนี่ยบอกอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็น
เออ
เวทีฟอกตัว เวทีฟอกตัวให้มินออนไลน์
อ่าใช่พูดอย่างนี้ก็ได้เพราะอาจารย์บอกว่าคือทุกคนมันจับจ้องไง
ใช่ไหม อืม
ว่าเวทีนี้แบบเออมินออนไลน์ไปเป็นเวทีแรกเลยนะหลังจากรัฐประหารหลายคนก็อยากจะมองว่าแล้วอาเซียนเขาจะเอายังไง
อ่า ใช่ อืม
แต่พอไปปุ๊บอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าเมียนมาจะได้เปรียบเอานะ
คือกลายเป็นไปเหมือนรับรองสถานะไปรับรองความความเป็นเจ้าของอำนาจ
เออ เออ ใช่ ใช่
นะฮะ
และยิ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ไปด้วยเนี่ยโอ้โหเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ
อ่า ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ